สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน 24 ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ที่มีคุณผู้ชมสงสัยและสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับงาน Motor Expo 2023 บทสรุปของตัวเลขการจอง Honda ในงานครั้งนี้เป็นเท่าไหร่ หลายคนสงสัยว่าทำไมตัวเลขถึงแพ้ค่ายอื่น เรื่องราวเป็นอย่างไร วันนี้มีคำตอบให้ฟังครับ จากสถิติตัวเลขการจองของ Honda ในงาน Motor Expo 2023 ครั้งนี้ อยู่ในอันดับที่ 6 ด้วยตัวเลข 452 คัน ย้ำนะครับว่า อันดับที่ 6 452 คัน หลายคนก็เลยสงสัยว่าทำไมตัวเลขถึงดูน้อยจัง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า Honda นั้นเปิดให้จับจองเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์และรถพิเศษในกลุ่มของ Cub House ซึ่งไม่มีรถตลาดทั่วไป ดังนั้นตัวเลขที่ออกมาจึงดูเหมือนน้อย แต่ว่าความจริงแล้ว ถ้ามีการแยกกลุ่มตัวเลข Honda ยังคงครองอันดับที่ 1 ในกลุ่มของ Big Bike ย้ำนะครับว่า Honda ยังคงครองอันดับที่ 1 ด้วยตัวเลขการจองสูงสุดในกลุ่ม Big Bike ของเมืองไทย ย้อนหลังกลับไปที่งาน Motor Expo 2021 Honda มีตัวเลขการจองอยู่ที่ 439 คัน Motor Expo 2022 445 คัน และปีนี้ 2023 452 คัน ก็จะเห็นได้ว่า 3 ปีที่ผ่านมา ตัวเลขการจองของ Honda มีการขยับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ถ้าพูดถึงกลุ่มรถบิ๊กไบค์ที่มีขนาดเครื่องยนต์มากกว่า 400 ซีซีขึ้นมา Honda จะมีตัวเลขการจองสูงสุดอันดับที่ 1 ครับ โดยรุ่นยอดนิยมที่มีคนจองสูงสุดอันดับหนึ่งของ Honda ก็คือ NX 500 มันคือ Adventure Touring เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 500 ซีซี ที่มาทดแทนรุ่น CB 500X มันได้รับการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน ปรับสไตล์หรือว่าลุคของตัวรถที่แตกต่างไปจาก CB 500X ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมได้มีการรายงานข่าวมาอย่างต่อเนื่อง ว่า CB 500X นั้น คือมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของเมืองไทย มันถูกเปิดตัวครั้งแรกในงาน Motor Expo 2012 เริ่มวางขายตั้งแต่ปีพ.ศ.
2556 มาถึงวันนี้เป็นเวลา 11 ปี มันสามารถทำยอดขายได้สูงสุดอันดับที่ 1 หลายปีติดต่อกัน บางปีก็ตกไปอยู่อันดับที่ 2 หรืออันดับที่ 3 โดยมีรุ่น CBR 650R 4 สูบเรียง 650 cc ขึ้นมาแทนที่ บางปีก็เป็นรุ่น CBR 500R แต่โดยเฉลี่ยแล้ว CB 500X จะมียอดขายสูงสุดอันดับที่ 1 อย่างต่อเนื่อง มาถึงวันนี้การปรับโฉมใหม่ เปลี่ยนชื่อรุ่นใหม่เป็น NX 500 ก็มาในจังหวะที่กระแสของมอเตอร์ไซค์แนวทาง Adventure Touring กำลังร้อนแรงขึ้นมา พื้นฐานโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์เหมือนกันกับ CB 500X แต่ว่ามีการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคันครับ ให้ดูแล้วมีความทันสมัยมากขึ้น Honda ปรับราคาเพิ่มขึ้นเพียง 3,000 บาท จากเดิม 224,900 บาท เป็น 227,900 บาท และด้วยราคาที่ย่อมเยาแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจครับที่ NX 500 จะยังคงครองความนิยมอันดับที่ 1 ในกลุ่มบิ๊กไบค์ของเมืองไทยอยู่ต่อไป รุ่นที่มียอดจองสูงสุดอันดับที่ 2 ของ Honda ในงาน Motor Expo 2023 ก็คือรุ่น CBR 650R E-Clutch แม้ว่าการเปิดตัวครั้งนี้ Honda ยังไม่มีการประกาศเรื่องของราคาค่าตัว บอกเพียงว่าราคาของมันจะแพงกว่ารุ่นธรรมดาไม่เกิน 20,000 บาท ซึ่ง CBR 650R รุ่น Standard เปิดราคาอยู่ที่ 327,300 บาท ดังนั้นถ้าบวกเข้าไปอีกไม่เกิน 20,000 ราคาของมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 345,000 บาท ถึง 347,000 บาทครับ ซึ่งราคานี้หลายคนยอมรับได้กับลูกเล่นใหม่ เทคโนโลยีใหม่ ซึ่งหลายคนบอกครับว่า อยากจะลองของใหม่ ระบบ e-clutch หรือคลัตช์แบบไฟฟ้า ผู้ขับขี่สามารถเตะเกียร์ได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์ตั้งแต่เกียร์หนึ่งหรือตั้งแต่ออกตัว กดเกียร์หนึ่งงัด 2 3 4 5 6 โดยไม่ต้องกำคลัตช์แต่หากผู้ขับขี่ต้องการกำคลัตช์ก็สามารถทำได้ทันทีครับ และสามารถรีดคลัตช์เลียคลัตช์กระชากเกียร์ กระชากรอบ ได้เหมือนมอเตอร์ไซค์ที่มีคลัตช์แบบธรรมดาทั่วไป เห็นชัดเจนนะครับว่า ระหว่าง CBR 650R รุ่นคลัตช์ธรรมดากับ e-clutch วันนี้คนให้ความสนใจ e-clutch มากกว่าครับ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ CBR 650R เปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย มันคือ Big Bike 4 สูบเรียง 650 cc ที่มียอดขายสูงสุด ไม่อันดับที่ 1 ก็อันดับที่ 2 ของทุกๆปี มาถึงปีนี้เป็นปีแห่งความท้าทายอีกครั้งหนึ่ง คู่แข่งรายสำคัญก็คือ Triumph ซึ่งมีฐานการผลิตอยู่ในเมืองไทย เตรียมแผนจะเปิดตัวรุ่น Daytona 660 เครื่องยนต์ 3 สูบเรียง 660 ซีซี ออกมาท้าชนกับ CBR 650R รุ่นยอดนิยม ผลการท้าชนครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ปีพ.ศ. 2567 มีคำตอบให้ฟังครับ อันดับที่ 3 ของ Honda ที่มียอดจองสูงสุดในงานครั้งนี้ก็คือ X-ADV มันคือ Big Scooter ในแบบ Adventure Touring ที่กำลังเป็นกระแสนิยมเกิดขึ้นในเมืองไทยอย่างมากมาย หลายคนจับจองกัน 3 เดือน 6 เดือนยังไม่ได้รถ ผมเคยบอกไปแล้วครับว่า รุ่นนี้มีโควต้าเข้าเมืองไทยไม่มากนัก ประมาณ 400 คันต่อปี แต่ว่าปีหน้าก็คือพ.ศ. 2567 จากกระแสข่าวเชิงลึก ยืนยันเข้ามาครับว่า ตัวเลขของการนำเข้าจะเพิ่มมากขึ้นกว่าปีนี้ ใครที่จองเอาไว้จะได้เร็วกว่าปกติครับ ก็ยังมีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง Forza 750 ว่าทำไมถึงไม่มีการเปิดตัวที่งาน Motor Expo ครั้งนี้ ตอบคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่า Forza 750 จะยังไม่มีการเปิดตัวในเมืองไทย คงต้องรอโฉมใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปีหน้า ก็คือที่งาน EICMA Show 2024 เรื่องราวของ Forza 750 จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิด ส่วนคุณผู้ชมที่สอบถามถึงเรือ Johny Boat ซึ่งเป็นเรือคายักติดเครื่องยนต์ Honda ขนาดเล็ก มันน่าซื้อน่าใช้หรือไม่อย่างไร ล่าสุดผมเพิ่งมีโอกาสทดลองขับเรือรุ่นนี้ บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า สนุกมาก มันคือของเล่นใหม่ของคนที่มีบ้านติดน้ำ เอาไว้โอกาสหน้า ผมจะมารีวิวให้ฟังกันครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน